มา Update แพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดี แทค ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ วันนี้บันทึกเทปวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแนะนำโปรโมชั่นที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิม ส่วนท้ายของรายการเนี่ยนะครับ ท้ายเทปรายการเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นเบอร์เบอร์เก่าก็สามารถสมัครได้นะครับ แต่ต้องดูในท้ายเทปของรายการนะครับ ส่วนที่เห็นนะตอนนี้ในสื่อตอนนี้ก็คือตัวที่เป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ แล้วก็ความเร็วก็จะลดลงนะครับอันนี้เทปนี้ชื่อชื่อโปรไฟล์นี้นะครับ ชื่อรูปสื่ออันเนี้ย จะเป็นตัวเน็ตที่ลดความเร็วนะครับ อธิบายชัดๆเลยว่าถ้าเป็นตามรายละเอียดในรูปที่เห็นตอนนี้ก็คือจะลดความเร็วนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเน็ตสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับ เบอร์เก่าส่วนมากจะไม่ค่อยได้ แต่มันได้เฉพาะบางเบอร์เท่านั้นสำหรับการเป็นเบอร์เก่านะครับ แล้วการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ เงื่อนไขรายละเอียดการเปิดเบอร์ใหม่ก็คือเปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับ ของการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น ดี แทค ในระบบเติมเงินเนี่ยนะครับ เมื่อขึ้นสัญญาณของ ดี แทค ดี แทค ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะต้องกดสมัครแพ็กเกจให้เสร็จภายในเจ็ดวันเหมือนกันนะครับ ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ เราจะต้องไปดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวอื่นที่เป็นของตัวเน็ตที่เป็นของเบอร์เก่านะครับ เดี๋ยวจะดูในท้ายเทปอีกทีนึงนะครับ แล้วรายละเอียดนะครับ อบอกไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ผมแนะนำตัวที่เป็นราคาสามร้อยบาทดีกว่านะครับ ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวที่เป็นราคาสามร้อยบาท เพราะมันเป็นสามร้อยบาทที่ความเร็วหนึ่งเมกะบิต per sec ยืนพื้นเลยครับ นะครับหนึ่งเมกะบิต per sec ยืนพื้นเลยครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวนกี่ จี บี ก็ตามแต่ แล้วความเร็วจะลดลงเหลือหนึ่งเมกะบิต per sec ยืนพื้นเลยครับ ราคาสามร้อยบาท แล้วก็ได้แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย มันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าโปรโมชั่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นท่านมาดูตัวสองร้อยห้าสิบบาท หรือสองร้อยบาท หรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ เมื่อครบตามจำนวน จี บี ที่เขากำหนดแล้วเนี่ยความเร็วก็จะลดลงครับ จนกระทั่งมันหมุนนะครับ เล่นไม่ได้เลยครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นราคาสามร้อยบาทเนี่ยลดลงเหลือหนึ่งเมกไม่อั้นครับหนึ่งเมกไม่อั้นยาวๆนะครับ ในราคาสามร้อยบาทยังคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่หนึ่งเมกนะครับ แล้วก็มันจะมีเน็ตฟรีความเร็วสูงให้เราอีก แปดสิบ จี บี นะครับ อันนี้อธิบายแบบชาวบ้านชาวบ้านให้เข้าใจกันนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูรายละเอียดเจาะลึกกันเลยแต่ละโปรโมชั่นนะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนก็คือราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้รวมภาษีหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกโปรโมชั่นในเทปนี้คือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นเป็นการเล่นเน็ตที่ หนึ่งร้อย จี บี เท่านั้นเองครับ เขาบอกว่าความเร็วเนี่ยผมขอซูมนะครับ ขอซูมครับ นี่ครับ เขาบอกว่าความเร็วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพัน เมก นะครับ ความเร็ว หนึ่งพัน เมกเนี่ยยิ่งความเร็วสูงเท่าไหร่กินเน็ตเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ยิ่งความเร็วสูงขึ้นเท่าไหร่ ความการกินเน็ตมันจะกินเน็ตเยอะมากขึ้นนะครับ แล้วอันเนี้ยเมื่อเล่นครบตามจำนวน หนึ่งร้อย จี บี แล้วเนี่ยด้านล่างเขาบอกว่าจะเป็นความเร็วต่อเนื่องที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec เพราะฉะนั้นในราคาเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยแหละครับ เล่นเน็ตครบ หนึ่งร้อย จี บี ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกไม่อั้นทันที แต่ตัวนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ ตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีครับ มันค่อนข้างที่จะสูงไปสำหรับโปรโมชั่นนี้ ถ้าท่านต้องการที่จะสมัครนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามเก้าศูนย์ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ โปรโมชั่นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้มันจะได้คูปอง อ่า หนึ่งร้อย บาทจำนวน เก้า เดือน คุณผู้ชมต้องติดต่อที่ ดี แท็ค Call Center หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ เพื่อขอรับในส่วนของคูปอง หนึ่งร้อย บาท เก้า เดือนก็รวมเป็น เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ประกันชีวิต สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเนี่ยจะต้องติดต่อกับทาง ดี แท็ค อีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะขอรับประกันชีวิตนะครับ แล้วก็มาดูตัวที่เป็นราคา สามร้อย บาทนะครับ สามร้อย บาทในตัวนี้นะครับอ่าเป็นเน็ตเต็มสปีด ยี่สิบ จี บี เมื่อครบ ยี่สิบ จี บี ปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกะบิต per sec ในจำนวน หกสิบ จี บี เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็คือ แปดสิบ จี บี นะครับ เมื่อครบ แปดสิบ จี บี นี้ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันทีครับนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่เขาให้เราเล่นเน็ตได้แค่ แปดสิบ จี บี เมื่อครบ แปดสิบ จี บี ปุ๊บความเร็วก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วางโทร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 สำหรับการโทรฟรีนะครับ ทุกเครือข่ายเลยครับนะครับ แล้วก็ได้คูปองอ่าเงินสดอีก หนึ่งร้อย บาทนาน หก รอบ หก เดือนนะครับ อันเนี้ยไปติดต่อที่ ดี แท็ค นะครับ หนึ่งหกเจ็ดแปด เพื่อที่จะขอรับคูปองเงินสด แล้วก็ประกันชีวิตด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าจะได้ถ้าจะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นราคา สามร้อย บาทนี้ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสามเจ็ดหนึ่ง ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมามาดูในโปรโมชั่นที่เป็นราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเน็ตเต็มสปีดแค่ สิบ จี บี หลังจากนั้นความเร็วก็จะลดลงเหลือ สิบห้า เมกที่ สี่สิบห้า จี บี นะครับ สี่สิบห้า จี บี บวกกับ สิบ จี บี ก็เป็น ห้าสิบห้า จี บี เมื่อครบ ห้าสิบห้า จี บี เสร็จแล้วเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือต่ำกว่า หนึ่ง เมกแล้วครับ เล่นไม่ได้อันนี้หมุนแล้วนะครับ หมุนแล้วนะครับ อันเนี้ยก็คือแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมภาษีแล้ว ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ก็กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเก้าศูนย์ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนที่เป็นราคา สองร้อย บาทนะครับ สองร้อย บาทเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการนำมาใช้ในการโทรนะครับ คุณผู้ชมเอามาใช้โทรฟรีทุกเครือข่ายเอา สองร้อย บาทเนี่ยคุ้มที่สุดนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เน้นเน็ตนะครับ เน้นโทรอย่างเดียวโทรไม่อั้นโทรมาราธอน เอาราคา สองร้อย บาทคุ้มที่สุดครับนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เมกก็จริงครับ แต่มันได้แค่ สามสิบ จี บี นะครับ เน็ต สิบห้า เมกได้แค่ สามสิบ จี บี เมื่อครบ สามสิบ จี บี ปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงแล้วครับ ต่ำกว่า หนึ่ง เมกมันหมุนแล้วครับนะครับ ถ้าความเร็วต่ำกว่า หนึ่ง เมกนะครับ หมุนทันทีนะครับ หมุนติ้วๆเลยครับ หมุนเลยครับ เข้าเน็ตไม่ได้แล้วนะครับ และตัวเนี้ยจะได้โทรฟรีในเครือในทุกเครือข่ายครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาที วางสายแล้วโทรใหม่ วางสายแล้วโทรใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด สามสิบ วันของแพ็กเกจนะครับ ดังที่บอกไปข้างต้นว่าถ้าจะเอามาโทรฟรีอย่างเดียวเน้นโทรฟรีโดยเฉพาะเนี่ยคุณผู้ชมสมัครแพ็กเกจราคา สองร้อย บาทครับ โทรฟรีไม่อั้นยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองแปดหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนโปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าเน็ตจำกัดปริมาณนะครับ สี่ เมกะบิต per sec สิบห้า จี บี นะครับ สิบห้า จี บี นี่ไม่มีโทรฟรีเฉพาะเน็ตอย่างเดียว เมื่อครบ สิบห้า จี บี เสร็จแล้วเนี่ยความเร็วก็จะลดลงแล้วครับ หมุนติ้วๆเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ หนักเข้าไปอีกครับ นะครับ แล้วก็ รหัสในการกดนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าแปดแปด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีกตัวหนึ่งเป็นความเร็ว สอง เมกะบิต per sec นะครับ สิบห้า จี บี เหมือนกันนะครับ แต่ได้โทรฟรีของ ดี แท็ก แล้วก็ True นะครับ โทรฟรีเฉพาะ ดี แท็ก และ True เท่านั้นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอามาใช้โทรในเครือข่าย ดี แท็ก ใช้โทรในเครือข่าย True ก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็คุ้มแล้วครับ เอามาใช้โทรโทรอย่างเดียวเนี่ยคุ้มแล้วครับ โทรใน ดี แท็ก โทรใน True นะครับ คุ้มแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าแปดเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แต่ถ้าจะเอามาโทรฟรีทุกเครือข่ายก็คือไปเอาในตัวที่เป็นราคา สองร้อย บาท คุ้มกว่านะครับ โทรฟรีทุกเครือข่าย นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นของการเปิดเบอร์ใหม่ประจำเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน สื่ออันแรกตัวนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาดูสื่ออันที่สองนะครับ สื่อประชาสัมพันธ์อันที่สองก็คือเป็นการตัวต่อขยายออกมานะครับ ขยายออกมาตัวที่เป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับตัวที่เป็นราคา สามร้อย บาทนะครับ ความเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นยืนพื้นเลยครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวน จี บี ที่เขากำหนดมาเนี่ยความเร็วก็จะยืนพื้นอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ไม่อั้นใน สอง ตัวนี้นะครับ เหมือนที่บอกไปข้างต้นเลยครับ ถ้าเป็นราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยอายุการใช้งาน สามสิบ วันกับการเป็นเน็ตอ่าไม่อั้น หนึ่ง เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็จะแถมเน็ต หนึ่งร้อย จี บี ให้กับเราอีกนะครับเน็ตความเร็วสูง หนึ่งร้อย จี บี ให้กับเรานะครับแต่ตอนนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับรหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามเก้าศูนย์ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ แล้วก็ ราคาสามร้อยบาทนานสามสิบวันตอนนี้จะเป็นหนึ่งเมกไม่อั้นยืนพื้นเลยครับหนึ่งเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วยืนพื้นแล้วก็แถมเน็ตฟรีให้เราอีก แปดสิบ จี บี ในความเร็วสูงนะครับ อันนี้คืออธิบายแบบบ้านๆให้ชาวบ้านเขาเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็โทรฟรีในทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับโทรฟรีครั้งหนึ่งก็ไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรหัสในการกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสามเจ็ดหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเงื่อนไขของโปรโมชั่นสื่ออันที่สองตัวนี้นะครับก็คือว่าเปิดเบอร์ใหม่กับย้ายค่ายส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยจะต้องติดต่อร้านค้าดูก่อนหรือเติมเงินเข้าไปแล้วลองสมัครดูก่อนนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ที่ไม่เคยสมัครเน็ตมาก่อนเลยเบอร์เก่าไม่เคยสมัครเน็ตมาก่อนแบบสามสิบวันมาก่อนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไม่ได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแล้วก็ท่านที่เปิดเบอร์ใหม่มาถ้าเปิดเบอร์ใหม่มาแล้วเกินเจ็ดวันแล้วไม่เคยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอื่นเลยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่ที่ต้องเปิดมาไม่เกินเจ็ดวันนะครับถ้าเปิดมาแล้วเกินเจ็ดวันแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ของตัวนี้นะครับแต่เงื่อนไข bug นิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นเบอร์ใหม่ที่ตั้งลงทะเบียนตั้งเอาไว้นานๆแล้วมีการเปิด ใช้งานเน็ตแบบสามสิบวันในวันนั้นเลยนะครับก็ไม่มีปัญหาครับ นะครับ ส่วนการเป็นเบอร์ย้ายค่ายเนี่ยนะครับก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าย้ายค่ายมาเมื่อขึ้นสัญญาณ ดี แท็ก เนี่ยจะต้องกดรหัสสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันของการขึ้นสัญญาณ ดี แท็ก นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคนที่คุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านะครับก็คือว่าถ้ามันอ่าถ้าตอนที่เราเปิดเบอร์มาแล้วเราไม่เคยสมัครแพ็กเกจแบบสามสิบวันมาก่อนเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับผมก็จะพูดไว้วนวนวนไปวนมาอยู่เนี่ยแหละครับเพื่อเป็นการย้ำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบชัดๆมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะต้องติดต่อที่ร้านไหนเพื่อที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีที่ท่านสงสัยหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาเรามาดูโปรโมชั่นตัวนี้อันนี้สำหรับทุกๆเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับกับการเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับเบอร์นี้ได้ทุกเบอร์เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีลูกค้าที่เป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยครับสองเมกะบิต per sec ราคาสี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันนะครับรหัสในการกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันหนึ่งแปดเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกคุณผู้ชมโปรโมชั่นของตัวเนี้ยสามารถที่จะสมัครกันไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่ออัตโนมัติกันไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะยกเลิกแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันไปเองนะครับแต่ทีเนี้ยผมแนะนำนิดนึงนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเอาสองเมกไม่อั้นในราคาสี่ร้อยแปดสิบสองบาทสามสิบวันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไปดูสิบเมกดีกว่านะครับผมขอดูตัวสื่อเทียบนิดนึงครับตัวสิบเมกนะครับนี่ครับ สิบ เมกไม่อั้นไม่ลด speed เหมือนกันนะครับเน็ตอย่างเดียวเหมือนกันครับสามสิบวันเหมือนกันครับสี่ร้อยแปดสิบสองบาทเหมือนกันครับเอาสิบเมกดีกว่าครับ นะครับระหว่างสี่เมกกับสองเมกเนี่ยนะครับไหนแล้วครับสี่เมกกับสองเมกนะครับนี่ครับสี่เมกกับสองเมกครับ สิบเมกมันเร็วกว่านะครับจ่ายเงินเท่ากันความเร็วเอาสิบเมกดีกว่าครับระยะเวลาการใช้งานสามสิบวันเหมือนกันนะครับนี่ครับผมให้คุณผู้ชมดูตัวเทียบนะครับนี่ครับตัวเทียบครับนี่ครับกระพริบไปกระพริบมานะครับตัวเทียบสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ สองเมกสี่ร้อยแปดสิบสองบาทกับสิบเมกสี่ร้อยแปดสิบสองบาทเอาสิบเมกดีกว่าครับเร็วกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นสิบเมกตัวนี้ก็คือต่ออายุอัตโนมัติเหมือนกันครับได้ทุกเบอร์เหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็สมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับแล้วก็ต่ออัตโนมัติกันไปเรื่อยๆนะครับ สิบเมกดีกว่าคุ้มกว่านะครับ รหัสในการกดของสิบเมกสี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเจ็ดเก้าแปดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับคุณผู้ชมดูนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ นะครับเมื่อก่อนราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทเขาลดราคาดั้มราคาลงมาครับเหลือสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วครับ ถ้าท่านไปเห็นในบางสื่อเขียนว่าสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นคือยังไม่รวมภาษีนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทรวมภาษีแล้วครับหลายๆท่านบอกคิดภาษียังไงอีกครับเอาราคาสินค้าคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยแล้วนำมาบวกด้วยราคาสินค้าตั้งต้นอีกทีนึงก็จะได้เป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทคูณด้วยเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยแล้วแล้วนำมาบวกด้วยสี่ร้อยห้าสิบ บาทอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเท่าไหร่ไม่รู้แหละปัดเศษขึ้นไปเป็นสี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับจบแค่นี้ครับในเรื่องของการคิดภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทีนี้เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับไหนแล้วเมื่อกี้ขึ้นแวบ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 นะครับ อันนี้เฉพาะเบอร์เก่าอย่างเดียวนะครับเบอร์เก่าบางเบอร์บางเบอร์นะครับเบอร์เก่าบางเบอร์เบอร์เก่าอย่างเดียวเป็นตัวเน็ตความเร็วสองเมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับแล้วก็จะเป็นโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดี แท็ก อย่างเดียวครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีโทรเครือข่ายอื่นกินเงินนะครับเฉพาะ เบอร์เก่าบางเบอร์ ราคาหนึ่งร้อยบาทนานสามสิบวันครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แล้วก็ค่าทำอีกสามร้อยบาทครับ คุ้มอยู่นะครับกับการต่ออายุอัตโนมัติอีกสิบเอ็ดรอบรวมทั้งรอบปัจจุบันเป็นสิบสองรอบสิบสองรอบหารค่าทำสามร้อยบาทมันตกเฉลี่ยรอบหนึ่งประมาณยี่สิบนิดๆยังไม่ถึงสามสิบบาทเลยครับต่อรอบยังคุ้มดีกว่าท่านไปซื้อเบอร์ใหม่นะครับ อันเนี้ยเบอร์เก่าบางเบอร์ครับถ้าท่านต้องการจะทำตัวนี้นะครับเน็ตไม่อั้นสองเมกก็โอเคแล้วครับ เข้าบัญชีธนาคารเข้าแอปบัญชีธนาคารก็สบายหายห่วงแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับและได้โทรฟรี ดีแท็กมานิดนึงครับครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีก็โอเคแล้วครับหนึ่งร้อยบาทครับประหยัดที่สุดแล้วครับ นะครับค่าทำสามร้อยบาทอยู่ยาวกันจนกระทั่งถึงสิบสองรอบอยู่นะครับ สะดวกและคุ้มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับว่าติดต่อที่ไหนบ้างหรือคุณผู้ชมจะติดต่อตามป้ายด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ มาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับเบอร์เก่าเหมือนกันคุณผู้ชมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไหนก็ตามคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดรหัสสมัครได้เลยนะครับ โปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนี้ก็คือเป็นตัวเน็ตที่ใช้ได้กับทุกเบอร์นะครับ ขอให้เป็นระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมของ ดี แทค ในระบบเติมเงินนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ แล้วก็ สี่ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค อย่างเดียวราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท นาน สามสิบ วัน กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสามหกดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ สอง เมกะบิต per sec ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท นาน สามสิบ วัน ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงนะครับ แถมโทรฟรีในเครือข่ายอย่างเดียวนะครับ โทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค อย่างเดียวนะครับ โทรไปเครือข่ายอื่นก็กินเงินนะครับ กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสามเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่อมานะครับ อันนี้ก็คือเบอร์เก่าบางเบอร์เหมือนกันนะครับ เป็นเงื่อนไขที่เปิดเบอร์มาก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเท่านั้นนะครับ กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ อันนี้ค่าทำสามร้อยบาทนะครับ ค่าเน็ตสี่เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทครับ สามสิบ วันเต็มๆนะครับ เน็ตไม่อั้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ สิบ เมกะบิต per sec สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ นาน สามสิบ วันเหมือนกันนะครับ ค่าทำสามร้อย บาทก็ถือว่ายังคุ้มอยู่กับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วราคาสุดพิเศษราคาสุดประหยัดแบบนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล เดี๋ยวผมก็จะบอกรายละเอียดอีกทีนึงของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ส่วนโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดความเร็วไม่ลด speed นะครับ แล้วก็เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลย คุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับ สมัครได้ตลอดเลยครับ อ่า มันจะมีหนึ่งเมก สี่เมก สิบเมกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ด้านล่างจะเป็นโทรฟรีในเครือข่าย ดี แทค อย่างเดียวนะครับ แบบ เก้าสิบ วัน แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แบบ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือแบบ เจ็ด วัน สามสิบ วันก็ที่มีโทรฟรีอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คุณผู้ชมเลือกสมัครได้เลย มีความเร็ว มีราคา มีจำนวนวัน มีรหัสในการกดสมัครเรียบร้อยเลยครับ ครบรายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวเนี้ยท่านจะต้องกดสมัครทุกๆจำนวนวันนะครับ เมื่อครบตามจำนวนวันเนี่ยท่านจะต้องกดรหัสในการสมัครใหม่ มันไม่ต่ออัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นท่านสมัครแบบ เก้าสิบ วัน เพราะฉะนั้นท่านจะต้องกดรหัสสมัครใหม่ทุกๆ เก้าสิบ วัน ทุกๆ เก้าสิบ วัน ทุกๆ เก้าสิบ วันนะครับ แล้วก็มาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ ทีนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของอ่าร่วมงานมัสยิดนะครับ รับประทานอาหาร ร่วมรับประทานอาหาร และก็บริจาคเงินเพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ดินวากัฟเพื่อสร้างอาคารตาดีกา และก็ใช้จ่ายในการบริหารจัดการของมัสยิดที่มัสยิดท่าแพเหนือนะครับ อยู่ที่ หมู่ที่สาม ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล งานจะจัดกันวันที่ ยี่ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึง สี่ทุ่ม นะครับ สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึง สิบ กลางคืนนะครับ สิบโมงเช้าถึง สิบ กลางคืน ของอ่าการจัดงานที่มัสยิดบ้านท่าแพเหนือนะครับ หรือคุณผู้ชมจะบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารของอ่ามัสยิดท่าแพเหนือได้เลยนะครับ ที่บัญชีธนาคารธกสนะครับ ชื่อบัญชีมัสยิดบ้านมุด อ่าวงเล็บท่าแพเหนือนะครับ เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ ย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ เพื่อที่จะร่วมบริจาคเงินให้กับมัสยิดท่าแพเหนือ หมู่ที่สาม ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ หรือคุณผู้ชมติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า นะครับ คุณประเสริฐเปรมใจ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า คุณประเสริฐเปรมใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานที่มัสยิดท่าแพเหนือหมู่ที่สาม ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ ส่วนสถานที่ที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ทุกสาขาเลยนะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ค้นหาที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ แล้วคุณผู้ชมไปดูที่เป็นเพจของสาขามะนัง ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด แต่ถ้าเป็นเพจ Facebook ของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลที่เป็นเพจสาขาอื่นๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกัน ในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของทุกๆค่ายนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์สำหรับทางสาขามะนังโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เช่นกันครับ ค้นหา ไอ ดี ไลน์ ที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ไม่มีแอดข้างหน้าของการแอดไลน์นะครับ ค้นหาเลยครับว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ในเรื่องของการติดต่อสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นของทางค่าย ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับ ซึ่งเป็นการ Update โปรโมชั่นที่เป็นของประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ส่วนในเทปหน้าจะเป็นเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวไหน หรือเทปหน้าจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารด้านใดนั้น จะนำมาฝากกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ